แม่โต้งเป็นหยัง
โอ้ย คิดนำพี่นำน้อง พี่น้องก็หลายเด้
หลายอยู่ไสคือเห็นมื้อใดก็มาแต่อยู่ผู้เดียวเล่นนำกันสองสามคน
เอาบ่หลายจั่งใดเอ่ยขึ้นอันใดก็มีแต่พี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง หมกกบอันนี้ก็หมกกบเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง
นอนอยู่นี่เฮ็ดคลิปเลี้ยวไปนี่
ก็สิเอิ้นแต่พี่น้องเจ้าของติเนาะ บ่บ่ทันได้เฮ็ดกำลังกลุ้มใจอยู่
กลุ้มใจอีหยัง
จากเมื่อวาน เดี๋ยวนี้ ไทบ้านฉันน่ะกลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วหมู่หนึ่ง
<laughs> เป็นหยัง
ว่าบ่ ว่านั่นระบบ error แม่ใหญ่หนึ่งจนว่าบ่ได้ ไป บ่ได้ไปฮอดวัดบ่ได้ไปฮอดอั่นจังหันบ่ได้ไปจำศีล เราย้านเราบ่ได้เฮ็ดคลิปเรียว
เอ้าพี่น้องเฮ็ดโลดเด้อสู้ๆ ผู้ใดบ่ได้ผ่านให้สู้ๆให้
เฮ็ดคลิปเรียวก็เฮ็ดให้มันมีสาหลอกสาระพอให้คนได้ เนื้อหาสาระนะพี่น้องเอ้ยอันนี้อิหยังมีแต่เออเอาพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เข้าเด้อพี่น้อง อันนี้ป่นปลาเด้อพี่น้อง ก็เปลี่ยนจากคำพี่น้องเป็นแนวอื่นในเปลี่ยน
ให้ว่าจั่งใดเอายกตัวอย่าง
คันพี่น้องคันเอ้ยว่าพี่น้องมันมีแต่พี่น้องเจ้าของ ว่าไปแนวอื่นหุ่นเปลี่ยน ทุกๆคนทุกๆท่านวางซะนั่นมาเด้อทุกๆท่านมาเด้อทุกๆคนอหย่างก็ว่าไปเปลี่ยน อันนี้ก็จักว่าอย่างกันมาเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง ตำหงเด้อพี่น้อง